สวัสดีครับผมนายคิวโฮยโฮยเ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 ฮยซอยและเกียวกุ้งไอ้เยชิชะเฮยเนี่ยวันนี้ผมจะมาเปิดกล่องในเกม CS:GO หรือ Counter Strike Global Offensive นะครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Vanguard นะ Operation Vanguard Case เป็นกล่องที่รู้สึกว่าเราจะยังไม่เคยเปิดกันใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วกูถามใครเขาจะตอบได้ไหมไม่รู้นะครับผมก็ นะ ปืนได้มาเยอะเลยอย่างที่เห็นนี่ไม่ได้เปิดกล่องนะซื้อเอานะซื้อด้วยทุนเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเปิดกล่องไม่คุ้มเลยแม่งไอ้เหี้ยโคตรเสียเลยมีแต่เสียเสียซื้อเอาดีกว่าซื้อจนผมบรรลุครับบรรลุจนแบบไม่มีปืนที่กูอยากได้แล้วอะ ไม่มีอะไรที่กูอยากได้แล้วมีดก็อยากได้แต่คือแบบไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นเพราะราคามันสูงไง เราก็มีมีดแล้วไง แต่ครั้งนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับคือแบบอยากเปิดกล่องมากกว่าแล้วไงตอนเนี้ย ตามนั้นอ่ะ เรามีกุญแจทั้งหมด5ดอกนะวันนี้จะจัด5กล่องป่ะ นะเขาว่าของกุญแจของร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาว่าขลัง นะเปิด คนซื้อจะเปิดได้ของดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดูดิจะดีอย่างที่เขาบอกไหมนะครับ ตรงมุมครับตอนแรกกดไปตรงมุมกดเลยไม่มีอะไรจะเสียกูเปิดเล่นๆกูเปิดเล่นๆนั่นหยุด ไอ้สัส ทำไมมึงไม่หยุดตรงนั้น โอ้ย ถ้าเกิดหยุดได้ของเกรดไอ้นี่แหละไอ้สัส โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อ ทีนี้มุมนี้บ้างนะครับ กดไปเอาดิเอาดิมีดดิมีดมีด โอ้ มึงไม่หยุดที่ M4 เกม ไอ้สัส ไอ้เหี้ยนี่อีก UMP อีกแล้วโอ้โหเดี๋ยวดูเกรดกันดูเกรดดูเกรด ดูเกรด แฟคนี่นิวกับฟิลเทสนะครับ กูมีของให้ขายทิ้งแล้ว โอ้ย มาต่อครับ5กล่อง ต่อไปมุมนี้บ้าง กดไปเอาเด้มึงอยู่ที่ของดีๆบ้างเด้ น้ำตาจะไหล ของดีติดกัน2อัน เสือกหลุดมาเฮี้ยนี่อ๋อขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับ ไหนล่ะที่ว่ามนคลังได้ของดี เราไปเอากล่องสุดท้ายเลยมา มุมนี้บ้าง มีดีมีดีมีดีเอาดิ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  โอ้ย MC โอ้โห ยังได้ของดีหน่อย แต่ราคาไม่แพง MC Griffin เนี่ย ถือว่าไม่แพงนะฮะ ได้เกรดอะไรมาดูกัน Field Tested ที่ผมซื้อมาตอนนั้นเป็น Minimal Wear นะครับ ดูความต่าง ผมชอบลายเก่ามากอ่ะ คือแบบมันจะมีโดนเรื่องลิขสิทธิ์ของปืนนี้ไง เหมือนไปเอาภาพจากเน็ตมาทำเงี้ย ซึ่งภาพจากเน็ตอะแม่งสวยกว่า แล้วพอมาปรับเปลี่ยนแม่งกลายเป็นแบบเหมือนการ์ตูนโง่ๆกากๆตัวใหญ่ ตอนแรกมันตัวเล็กกว่านี้ นะครับ ผมถ่ายไว้หรือเปล่ารูปจำไม่ได้ นะ ได้ของม่วงอันหนึ่งมา ม่วงหลอยเลยทีเดียว เปิดงานนี้ อยู่ไหนอะ เอากล่องหาย กล่อง <laughs> อ่ะ เหลือดอกสุดท้ายครับ มาสุดท้ายเอาประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11เอาเปิดกล่องนี้เลย ตรงกลางครับ ไปครับ เอาดิ มีดิสัตว์ โอ้ย water element ไอ้แม่ water โอ้ Fire elemental พูดผิดโอ้ นั่นแหละครับท่านผู้ชมก็อย่างที่เห็นนะครับ เสียอีกแล้ว กูเจ๊งอีกแล้วแล้วลายกากมากลูกซองลายเนี้ยคือแบบกูได้ปุ๊บขายปั๊บทุกรอบอะครับ คือว่าได้ UMP ยังรู้สึกคุ้มค่ากว่ากับการได้ลูกซองอันนี้ นะครับ ก็ส่วนนี้ผมในคิวหวยก็เจ๊ง แบบเดิมนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับเอ้ยเดี๋ยวใครที่รู้สึกสงสารผมในคลิปนี้ก็ donate กันมาได้นะฮะทั้งกุญแจทั้งกล่องอะไรก็ว่าไปนะครับ จะเป็นพระคุณมากเลยนะครับผม บ๊ายบายครับ